ก็ไม่มีเธออยู่ทำให้ต้องการ ชิลมากค่ะ ชิลมาก วันนี้ก็ฝนตกทั้งวัน นั่งดูฝนตก นั่งฟังเสียงเพลง ก็มีคุณนาย คุณนายทำอะไร คุณนายก็นอนกกอยู่เนี่ย ไปไหนเลยเนี่ย วันนี้อาบน้ำหรือยังเนี่ยฮะ ฮะ อาบน้ำหรือยังเนี่ย เราอะหมายถึงแม่เนี่ยอาบน้ำหรือยัง ยัง <laughs> ยังไม่ได้อาบเลย อยู่กันเนี่ย ไม่ไปไหนเลย นอนเป็นหมีอยู่เนี่ย แม่จะลุกสักทีนะลิแม่เมื่อยแล้วนะเนี่ย ฉันทำที่แล้ว ออกไปไหนไม่ได้ ก็อยู่บ้านนะจ๊ะทุกๆคน ความสุขก็อยู่ที่บ้านได้เช่นกันจ้า มารีก็เป็นกำลังใจให้เนาะ มีหมาเป็นเพื่อนนี่ดีที่สุดแล้วจ้าตอนนี้ บ๊ายบายสิลูกบ๊ายบายค่ะ รักกัน มารีชอบฟังแม่ร้องเพลงใช่ไหม พูดสิชอบฟังแม่ร้องเพลงใช่ไหม นิ่ง ไม่ชอบหรอก <laughs> รำคาญ